เหตุผลที่เราควรจะมีไอ้เครื่องวัดน้ำตาลแบบพกพาแบบ home use ใช้ที่บ้านเนี่ยนะ มีสี่ข้อนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะ เป็นผู้ป่วยเบาหวานที่ยังคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีเท่าที่ควร แปลว่ายังคุมไม่ค่อยได้นั่นเองเนาะ กี่เดือนผ่านมาค่าน้ำตาลก็ยังเท่าเดิมอ่ะ ยังสูงอยู่เหมือนเดิม คุมไม่ได้สักทีแบบนี้ สองนะคะ คือคุณต้องการที่จะติดตามระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ แต่ว่าเราไม่สะดวกที่จะไปแลบ เราไม่สะดวกที่จะไปโรงพยาบาล ข้อสามนะคะ ในกรณีที่เราค่ะ ต้องการการติดตามผลการรักษาของเราเนี่ยนะคะ อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เราดูแลตนเองได้ดีขึ้น อ่า นี่ขอขยายความตรงนี้นะ ที่นี่เห็นกับตาตัวเองมากับเคสผู้ป่วยหลายท่านเลย ก็คือมันจะทำให้เรารู้ค่ะว่าเราเนี่ยพอทานอาหารชนิดนี้แล้วปุ๊บ เฮ้ย น้ำตาลสูงปี๊ดเลยว่ะเนาะ เราจะได้ระวัดระวังนะคะว่าไอ้แบบนี้อาหารแบบนี้เราต้องทานให้มันน้อยๆนะคะ เพราะการที่เรายิ่งทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงปรี๊ดเร็วขึ้นเนี่ยค่ะ อินซูลินก็ต้องหลั่งเยอะอีกเนาะ ต่ำอ่อนก็ทำงานหนัก อ่ะ เหตุผลข้อที่สี่นะคะ นั่นก็คือก่อนหน้านี้ดื้อนั่นเองนะคะ ไม่ยอมคุมค่าน้ำตาลจนค่าน้ำตาลมันสูงปรี๊ดไปแล้วจนหมอไม่ได้นะ คุณต้องคุมอย่างเข้มงวดแล้วไม่งั้นเสี่ยงมากๆแบบนี้นะคะ คนไข้ในเคสแบบนี้ก็ต้องมีเจ้าเครื่องนี้ติดไว้ที่บ้านค่ะ เพราะว่าอาจจะเสี่ยง ketoacidosis นะคะ หรือภาวะไอ้ที่มันค่าน้ำตาลมัน หกร้อย ขึ้นไปอะค่ะ ภาวะนี้เสี่ยงมากเลยที่จะช็อกแล้วก็หมดสติไปเลย แล้วอันตรายมากนะคะ อันตรายมากๆ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ